จะชิมให้ดูนะ ข้าวเม็ดสวยๆ เหนียวด้วย นี่คำใหญ่ๆเลย แต่อร่อยจริงๆนะคะ ยิ่งถ้าหากใส่ ก้านทูนลงไปด้วยอ่ะ ก้านทูนนี่แกงอร่อย โอ้อร่อยจังเลย อร่อยกว่าผักกาดหอมป่าด้วยซ้ำ อร่อยจริงๆนะคะ แกงใบเนี้ยน่ะ นี่เห็นไหมยังเป็น นะคะ ยังมองเห็นเป็นเส้นตรงใบอยู่เลย โอ้อร่อย นู่นน่ะ เนี่ยค่ะ จะให้ดู เนี่ยใบ เวลาดูคลิป ที่คนที่กินอาหารกินข้าว ชอบดูตอนกินมากกว่าตอนทำ หุยอร่อยหยุดไม่ได้จริงๆ อันนี้เป็นส่วนก้าน เอ็นยืดที่เก็บมาเมื่อวันนั้น เมื่อวานนี้เก็บมาเมื่อวาน ก้านยาวยาว เส้นเอ็นยาวด้วย ต้องกินให้หมดอร่อยจริงๆนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ ลองเก็บมาแกงดูอร่อยจริงๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ